สวัสดีครับ ผมอานนท์สุนทรแก้ว รหัส ห้าห้าห้าสี่สามสองศูนย์หกศูนย์สี่สามขีดห้าครับ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคอัลกอริทึมแบบ Greedy นะครับ เนื้อหามี Introduction นะครับ แล้วก็ Shortest Path นะครับ แล้วก็ Knapsack Problem with Greedy Algorithm เนื้อหาแรกนะครับ Introduction Greedy แปลว่าละโมบนะครับ หรือความโลภครับ Greedy Algorithm เป็นอัลกอริทึมที่ง่ายๆครับ ไม่มีความซับซ้อนอะไร แต่ทางเลือกที่ดูดีที่สุดในขณะนั้นก็พอครับ เช่นได้กำไรมากที่สุดโดยที่เสียหายน้อยที่สุด และเช่นใช้เวลาน้อยที่สุดแต่ได้ผลลัพธ์มากที่สุดครับ ตัวอย่างยังคงมีมากกว่านั้น เช่น ปัญหาการทอนเหรียญ การเลือกกิจกรรม Activity Select Problem นะครับ การเลือกของ Knapsack Knapsack Problem นะครับ ปัญหาการบริการลูกค้าให้มีเวลาการรอน้อยที่สุด ปัญหาการจัดการตารางงานเมื่อมี Deadline นะครับ Deadline ตัวอย่างยังคงมีมากกว่านั้น เช่น ปัญหา Minimum Spanning Tree Huffman Code Prefix Code ครับ อ้างอิงข้อมูลนะครับ จากเนี่ยครับ อาจารย์ในเว็บนี้นะครับ Shortest Path นะครับ Dijkstra เนี่ยครับ แปลว่า Dijkstra Shortest Path นั่น หรือวิถีสั้นที่สุด มันก็คือกราฟแบบมีน้ำหนักและมีทิศทาง หลักการคล้ายๆปัญหาของนักท่องเที่ยว ที่ต้องการให้เที่ยวให้ครบทุกเมืองโดยใช้ระยะทางที่สั้นนะครับ เนี่ยครับ รูปภาพหนึ่งนี่ครับ ไปห้าไปสองดูนะครับ อันไหนสั้น เนี่ยครับหนึ่งเมื่อกี้ครับหนึ่งแทนเมืองต่างๆ เส้นคือแทนระยะทางนะครับ ตาม Greedy Algorithm คือการเลือกทางที่สั้นที่สุด ที่ดีที่สุดที่สั้นสุด โดยพิจารณาเฉพาะเหตุการณ์เฉพาะหน้าเท่านั้น เนี่ยครับเนี่ยครับ ตามนี้ เลือกดูว่าไหนสั้นนะครับ นี่ก็จะเลือกว่าห้ามันสั้นสุดนะครับ แต่แรกเลือกหนึ่ง ระยะทางรวมสิบของห้านะครับ นี่ครับแปดสิบ สิบบวกสิบเป็นยี่สิบนะครับ ครับ นี่ก็ระยะทางรวมจากห้าไปสิบ จากห้าไปสี่เป็นยี่สิบครับ นี่ต่อไประยะทางรวมเป็นยี่สิบ ไปสองครับ สี่ไปสอง จากสองไปสาม เนี่ยครับ เมื่อเข้าใจวิธีคิดแล้วลองมาดู pseudo code นะครับ เนี่ยครับ ก็ประกาศอันนี้ขึ้นมานะครับ ตอนแรก เนี่ยครับ แล้วก็มีตัวเลือกมัน เนี่ยครับ เซตนี่คือเซตของเมือง ให้ดีนะครับ เก็บระยะทางของเมืองหนึ่งกับเมืองทั้งหมดครับ เก็บเพิ่มไปเรื่อยๆ เลือกเสร็จก็ลบเมืองนั้นไปครับ หาระยะทางที่น้อยที่สุด โดย V คือเมืองที่เลือกไปที่ระยะสั้นที่สุด C คือเซตของเมืองที่ยังไม่ได้ไป D คือค่าของการประมวลผลระยะทาง เนี่ยครับ รูปแบบของโปรแกรมก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ครับ Knapsack Problem with Greedy Algorithm Knapsack แปลว่าเป้หรือกระเป๋าสะพายหลังนะครับ Knapsack Problem คือปัญหาในการเลือกของหยิบใส่กระเป๋าครับ โดยกระเป๋ามีความจุจำกัด ไม่งั้นกระเป๋าจะขาดนะครับ ใส่ได้จำกัด เหมือนกับการเดินทางไปถ้ำแล้วเจอเพชรเม็ดโต ก็จะหยิบมาได้ขนาดที่จะใส่ในเป้ได้นะครับ ตามหลักการของ Greedy Algorithm แล้วคือการหยิบเพชรออกจากถ้ำโดยให้ได้มูลค่าเยอะที่สุด สิ่งที่ต้องระวังมากที่สุด คือจะต้องระวังกระเป๋าขาด เพราะหยิบเพชรหนักเกินความจุของกระเป๋านะครับ สมมุติว่ามีเพชรอยู่ทั้งหมดห้าก้อน ให้ n เท่ากับห้านะครับ มูลค่าของเพชรทั้งหมดเรียงกันดังนี้นะครับ จากหนึ่งไปนะครับ น้ำหนักของเพชรก็จะเรียงกัน ดังนี้ครับ และความจุของกระเป๋าเท่ากับ สิบเอ็ด นะครับ ดับเบิลยู เค ดับเบิลยู วี เอ ดับเบิลยู เอ็กซ์ เท่ากับ สิบเอ็ด อัตราส่วนระหว่าง value กับ weight น้ำหนักนะครับ ได้ดังนี้ ส่วน i เนี่ยครับ ประมาณนี้ สรุปข้อมูลก็จะได้ดังนี้นะครับ นี่เพชรนะครับ นี่น้ำหนัก อันนี้มูลค่าเพชรนี่น้ำหนัก พอหารออกมาก็จะได้นี่ครับ ดังนั้นการหยิบใส่กระเป๋าก็มีวิธีการอยู่ดังนี้ select เลือกนะครับ mean ดับเบิลยู ไอ น้ำหนักน้อย อันนี้ราคาแพงนะครับ อันนี้ก็คือ หารออกมาแล้วคือที่มีค่ามากที่สุดนะครับ เทียบกับน้ำหนักกับมูลค่าแล้ว เนี่ยครับ ดังนั้นหากเลือก max ของอันนี้ครับ มูลค่าแล้วกับน้ำหนักจะทำให้ได้มูลค่ามากที่สุดคือ สี่สิบ โดยที่น้ำหนักพอดีกับความจุของกระเป๋าพอดี แต่ทว่า Greedy Algorithm ยังไม่ใช่กระบวนการคิดที่เหมาะกับ Knapsack Problem นะครับ เนี่ยครับ ทางเปลี่ยน วี สี่ เป็น ยี่สิบแปด แล้วลองใช้ Greedy Algorithm ดูอีกรอบ ทำให้ Max ของ วี สี่ เป็นอันดับแรกจึงได้ เอ็กซ์ ไอ เท่ากับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ Greedy Algorithm อาจจะยังไม่เหมาะสมในการแก้ปัญหาของ Knapsack Problem โดยยังคงต้องการให้ฟังก์ชันนะครับ ในการเลือกวัตถุที่ดีที่สุดในแต่ละรอบก่อน จึงจะทำให้ได้คำตอบโดยรวมที่ดีที่สุด Greedy จะไม่สนใจภาพรวมของปัญหา จะสนใจแต่เหตุการณ์เฉพาะหน้าเท่านั้นครับ นะครับ เลือกฟังก์ชัน นี่ก็เป็นโค้ดนะครับ ครับ ก็เนื้อหาทั้งหมดก็เท่านี้นะครับ